สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแจนอยู่ที่ YA Clinic นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาดูนะคะ ว่าแจนจะมาทำอะไรกันบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้นะคะแจนเคยมาเลเซอร์ครั้งนี้จบไป1คอร์สแล้วนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะเป็นรอบที่2นะคะสำหรับการมาเลเซอร์ขนรักแร้นั่นเองนะคะ
君の虜になってしまえば。
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะทำอะไรกันบ้างค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าคุณภาพนะคะยังดีเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าต้องมาที่นี่เลยนะคะ YA Clinic นั่นเองนะคะ จะบอกเลยนะคะ ว่าพนักงานนะคะ แต่ละคนน่ารักมากแล้วก็บริการดีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่เจ็บแน่นอนเลยนะคะ อ้าวน้ำ ยังไงก็แวะมาทำสวยได้ที่ YA Clinic นะคะ บ๊ายบายค่ะ